อ่าถอยหลังครับผม หมุนไปข้างหลัง อืม
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
อืม ไปข้างหน้าทีนี้ ไปข้างหน้าครับ ไปข้างหน้าแทน ไปข้างหน้าทำไงหมุนไปข้างหน้า
รูปทรงสี่เหลี่ยมมีลักษณะยังไงคะน้ำหนึ่งเป็นรูปทรงอะไรนะ
เป็นสามมิติค่ะ
อ่า โดยจะแสดงให้เห็นถึงอะไรบ้างนะ ความกว้างและอะไรอีกนะ
ความกว้างความยาว แล้วก็ความหนา
อืมเช่นอะไรบ้างเอ่ย
ตู้เย็น
ค่ะ
โทรทัศน์
ค่ะ
แล้วก็กล่องของขวัญ
ค่ะเก่งค่ะ
รูปทรงมันนะ มีอะไรมั่ง
ความยาว
อ่ายาวแล้วอะไรอีก
ความหนา
หนาแล้วอะไรอีก
แล้วก็อืม ความยาว
มันเป็นยังไงมันออกทางด้านข้างเหรอเขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่า
ความ
ความ ว้า
กว้างเหรอ
ว่าน
เออพูดได้ถูกความกว้าง เขาเรียกอะไรนะ
ว่า
มีอะไรสามมิติมีสามอย่างมีอะไร
จอ
มี
จอทีมีจอทีว
มีอะไรมั่งรูปทรงพวกนี้มีอะไร
ี มี
อะไรอีก
มีเหมือนจอทีวี
เอาเหมือนจอทีวีเลยไหมมีกว้างยาวแล้วก็หนาใช่ไหม
ใช่
อืม
สวัสดีค่ะ
ให้บุ้งกีบอกวัสดุทรงสี่เหลี่ยมรอบตัวเรา มาคนละสามอย่างค่ะ
คอมตู้เย็นของขวัญไม่ไปค่ะจุ๊บจุ๊บค่ะหนูชื่อน้องเป่าเป่าค่ะ
วัสดุทรงสี่เหลี่ยมรอบตัวเรามีอะไรบ้างคะ
มี กล่องคุกกี้
ค่ะ
แล้วก็มีหนังสือ แล้วก็มีกล่อง
ค่ะ
แล้วก็มีรูปภาพ
กรอบรูปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็มีซีวี แล้วก็มีโต๊ะ แล้วก็ ไอแพด
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน
พี่โปรดให้พี่โปรดหา เอ่อวัสดุที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม
เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้
ใช่ใช่ใช่อะไรบ้างลูกไหนดูซิ
หนังสือกอไก่
ไหน โอเค
หนังสือกอไก่
รูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วมีอะไรอีกลูกรูปทรงสี่เหลี่ยม
น้องตักอันนี้
กระจกใช่ไหมรูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วมีอะไรอีกครับ
กระจก เป็นกระจกแบบนี้ตั้งได้
โอเคแล้วมีอะไรอีกลูก มีอะไรรูปทรงสี่เหลี่ยมอีกไหม
มีตะกร้า
ไหนอ๋อตะกร้าโอเค
แล้วก็แล้วก็เก้าอี
เก้าอี
้เก้าเก้าอี้
้
ที่นั่งแบบนี้
อ๋อค่ะเก้าอี้ที่นั่งแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
แล้วก็กระเป๋าเอาไว้แต่งหน้าของแม่จ๋า
คือกระเป๋าแต่งหน้ามายืนตรงนี้มายืนตรงนี้โอเค
บ๊ายบาย
วัสดุรูปทรงสี่เหลี่ยม ที่อยู่รอบตัวเรามีอะไรบ้างคะน้องหนึ่ง
มีแผ่นรองปั้นค่ะ
ค่ะ
แผ่นรองปั้นอันนี้แล้วเสร็จก็หน้าต่างแล้วก็ของ กล่องของขวัญแล้วก็กล่องของเล่นอันนั้นค่ะ
ค่ะ แล้วอะไรอีกไหม
แล้วก็ประตูค่ะ
แล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็ตู้เย็นค่ะ
แล้วอะไรอีกคะ มีอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
หมดแล้วค่ะ
วัสดุทรงสี่เหลี่ยมรอบตัวเรามีอะไรบ้าง
มี มี มีตัวสา
อ่าโทรศัพท์มือถือและอะไรอีก
แล้วก็ แล้วก็กล่องดินสอ
อืมกล่องดินสอแล้วอะไร
แล้วก็ แล้วก็ทีวี
โอ้ทีวีโอเคสามอย่างนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คอปเตอร์ครับ
ครับครับ
บอกสิ่งของรูปทรงสี่เหลี่ยมมาสามอย่างครับ
มีตู้เสื้อผ้า มีประตู มีที่นอน
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
วงกลมและสี่เหลี่ยมแตกต่างกันอย่างไรคะ
แตกต่าง วงกลมมันโค้งไม่มีไม่
ไม่มีมุม
มุม
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมมันตรงมีมีสี่อัน
เป็นมุมใช่ไหมคะ
เป็นมุมค่ะบายบายจุ๊บจุ๊บค่ะหนูชื่อน้องเป่าเป่าค่ะ
ค่ะ
รูปวงกลมกับรูปสี่เหลี่ยมแตกต่างกันยังไงคะ รูปสี่เหลี่ยมเป็นยังไงคะ
รูปสี่เหลี่ยมเป็นเส้นตรง แล้วก็ มีสี่มุม
แล้วรูปวงกลมล่ะคะ
วงกลมเป็นเส้นโค้ง แล้วก็มีมุมไม่มีมุม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลักษณะของรูปทรงสี่เหลี่ยมเป็นยังไงคะ
ลักษณะเป็นสามมิติค่ะ
วัสดุทรงสี่เหลี่ยมรอบตัวเรามีอะไรบ้างคะ
กล่องใต้ตาโทรทัศน์ไมโครเวฟค่ะ
วงกลมและสี่เหลี่ยมต่างกันยังไงคะ
วงกลมเป็นเส้นโค้ง ไม่มีมุมแต่สี่เหลี่ยมเป็นเส้นตรงมีมุมสี่มุมค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องอิมเอมนะคะหนูจะมาบอกว่าวงกลมมันต่างกับสี่เหลี่ยมยังไงนะคะวงกลมเป็น โค้งๆไม่มีเหลี่ยมเลย
เป็นเส้นโค้ง มีมุมไหมคะ
ไม่มีมุมเลยค่ะ
อ่า แล้วสี่เหลี่ยมเป็นยังไงคะ
จะเป็นเส้นตรง
อืม
สี่สี่อัน
เสอ่าเส้นตรงสี่เส้นมีมุมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีสี่มุมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีกี่เหลี่ยมคะ
มี สี่เหลี่ยมค่ะ
ค่ะ โอเค
ดีค่ะบ๊ายบาย
ใดเป็นรูปทรงกลม รูปใดเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม
ลูกวงกลมมีแตงโมห่วงยางนาฬิกาแล้ว แล้วสี่เหลี่ยมก็จะเป็นกล่องของขวัญ เย้โทรศัพท์
โอเค
สวัสดีค่ะ
ประโยชน์ของทรงสี่เหลี่ยมมีอะไรบ้างคะ
มีเว ตู้เย็นเครื่องซักผ้าโทรศัพท์ ไอแพด บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ชื่อน้องเป่าเป่าค่ะ
น้องเป่าเปาบอกประโยชน์ของทรงสี่เหลี่ยมมีอะไรบ้างครับ
มีโทรศัพท์
อะไรอีกคะ
แล้วก็มีตู้เย็น
อะไรอีก
แล้วก็มีเครื่องซักผ้า
อ่า
แล้วก็มี ไอแพด แล้วก็มี โทรศัพท์
อ่าโอเคค่ะ
วิทยุ
โอเค
สวัสดีค่ะ